ก่อนหน้านี้ เราได้ใช้รถไถคันนี้ ติดใบมีดตัดหญ้า ตัดตอซังข้าว จากนั้นก็ ใช้ผานหัวหมู ไถบริเวณ ที่มี ระดับ ค่อนข้างสูง เพื่อที่จะได้ ดันดิน ปรับมาถมในพื้นที่ที่ลุ่มกว่า สำหรับรถไถคันนี้ก็เป็นเครื่อง et เก้าสิบห้า แปลงมาเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ระบบขับเคลื่อน ก็มีการทดกำลัง ด้วยมูเล่ นะครับ จึงทำให้รถคันนี้มีความแรง อยู่ในระดับที่น่าพอใจ นะครับในการดันดินครั้งนี้ แม้ว่าเราจะเดินในรอบต่ำนะครับก็สามารถดันดินไปได้ เนื่องจากว่าพื้นที่นาแปลงนี้ ระดับไม่เท่ากันนะครับจึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับให้ราบเรียบ เพื่อให้ น้ำขังได้ทั่วถึง นะครับหลังจากที่ ใช้ผานหัวหมูไถ ในพื้นที่ที่เราต้องการที่จะดันออกแล้ว จากนั้นก็ ทยอยดันมาเรื่อยๆนะครับที่ท่านเห็นนี้ก็มีทั้งตอซัง ทั้งดินนะครับที่เราไถเสร็จแล้วก็ดันมา เรื่อยๆนะครับ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับไม่มีกำหนดแน่นอนว่าจะเสร็จวันไหน เนื่องจากว่า รถมันก็ รถไถเดินตามนะครับจะให้มัน ทันใจเหมือนรถไถใหญ่มันก็ไม่ได้นะครับ ที่ผมไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของหางบิ๊กจิ๋วนี้เวลาถอยหลังมันค่อนข้างช้า นะครับ ไม่ทันใจนะครับ ดังนั้นผมผมก็ต้อง เอ่อกลับรถแล้วก็ วิ่งรถไปนะครับ ตั้งลำมาใหม่นะครับ เวลาเดินหน้านะครับ ผมจะใช้เกียร์สองนะครับถึงเดินได้เร็ว แต่ก่อนที่ยังไม่ได้แปลงเครื่องแล้วก็ยังไม่ได้ทดมูเล่นะครับ เกียร์สองนี้ก็จะเดินไม่ได้นะครับบนผืนนา หลังจากปรับปรุงมาแล้วก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับเวลาเดินหน้า มักจะใช้เกียร์สองนะครับที่เราไม่ได้ดันดิน ครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ตามกำลังของรถไถเล็ก นะครับ ตอซังเหล่านี้ ผมก็ดันมา ถมในพื้นที่ที่มันลุ่มกว่า แล้วก็จะค่อยๆเกลี่ยเพื่อให้มันราบเรียบ จากนั้น ก็จะ ปล่อยน้ำมาขังไว้ให้มันเน่าเปื่อยกลายเป็นปุ๋ย สำหรับที่นาแปลงนี้นะครับก็มี พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณสามไร่เศษนะครับ แต่ก่อนก็ได้ จ้างรถไถใหญ่เขามาปรับแล้วตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนนะครับแต่มันก็ยังไม่ราบเรียบ พอดีผมทำรถไถดัดแปลงคันนี้ นะครับก็จะเก็บงานไปเรื่อยๆ นะครับจนกว่าจะเป็นที่น่าพอใจ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ ตัดมาให้ท่านดูเป็นบางส่วน เนื่องจากว่า ผืนนานี้มัน ค่อนข้างจะแปลงใหญ่นะครับ ดันมาค่อนข้างจะไกลนะครับก็ ประมาณแปดสิบเมตรนะครับระยะที่ดันมานะครับ ส่วนมากจะจะเสียเวลาตรงที่เรากลับรถนะครับ ในส่วนนั้นก็ ตัดออกจากคลิป นะครับเอามาให้ท่านดูเฉพาะ ในส่วนที่เราดันมาเท่านั้นนะครับเพื่อไม่ให้กินพื้นที่ของคลิปนะครับ ก็ถือว่า มีความแรงเป็นที่น่าพอใจนะครับ ดันมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับเครื่อง et เก้าสิบห้า ที่แปลงเป็นหนึ่งร้อยสิบห้านี้นะครับ ใช้ไปตอนแรกก็เจอปัญหา ก็คือความร้อนขึ้นสูงนะครับ ใช้ไปนานหน่อยหม้อน้ำก็จะเดือด นะครับผมก็เลยแก้ปัญหาโดยวิธี เพิ่มความเร็ว ของพัดลมขึ้นนะครับ โดยการนำแหวนไปรอง ที่ร่องสายพานเพื่อให้แผ่นที่ประกบสายพาน ห่างออกมา ทำให้สายพานขยับเข้าไปได้อีก พัดลมจึงหมุนเร็วขึ้น ทำให้ดูดอากาศ ไปเป่าที่หม้อน้ำ เพื่อระบายความร้อนได้ดีมากเลย จากนั้นมา ไม่มีปัญหาเรื่องหม้อน้ำเดือดเลยครับ ที่ผมลงคลิปมานี้ก็ เอาประสบการณ์ที่ ผมทำแล้วเจอปัญหาแล้วแก้ปัญหาแล้วได้ผลดี มาฝากสมาชิกที่ทำรถไถดัดแปลง นะครับเผื่อจะไปลองทำดูบ้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเรื่องของการดันดิน นะครับ มาเต็มใบ กำลังของรถก็ ไม่ตกนะครับ ดันได้เรื่อยๆนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาดูมาชม และให้กำลังใจ ก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ